สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ นี่เจ้าเนี่ยว่าหอไก่ ไก่แม่ลูกน้อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไก่แม่ที่แบบ เลี้ยงลูกได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ดีแล้วก็ คิดว่าน่าจะโอเคด้วยนะครับตัวนี้เนาะ สายตาผมนะครับ ปกป้องลูกดีขนาดเลยนะครับนี่ คือของผมเนี่ย ใจแบบระบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเนาะ นี่นี่นะครับ เนี่ยดูสายตานะครับ ระแวดระวังภัยให้ลูกตลอดเลยนี่ เนาะ เนี่ย มันจะเหมือนกันนะบางแม่มันก็ ถ้าคนที่เลี้ยงไก่แบบใกล้ชิดนะนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันแต่ละตัวเนี่ยมันจะเหมือนกันเนาะ นะครับ ปกป้อง จอดเลยนะครับ ดูสายตาเนาะ นี่นะครับโอเคเจ้านี่ก็ นะครับ เอาเข้าไก่เหมือนเดิมนะครับ เอาเข้าไก่เหมือนเดิม ตอนนี้ ไอ้มันไปอยู่ชุมพรนะครับตัวนี้ นี่ก็งามไก่ตัวหนึ่งแต่หนุ่มอยู่ สังเกตว่าหน้าหน้าหน้าแข้งหน้าหน้าแข้งจะมีปอบหัดอยู่นะ ปอบหัดอยู่นะตัวนี้นะนะครับ บรรยากาศเจ้านี่นะครับ นะเป็นเกร็ดความรู้กันไปด้วยนะเพื่อสังเกต <laughs> ผมนี่เลี้ยงไก่ก๋อยได้ยากขนาดไหน <laughs> ถ้ามาเนี่ยโอเคสู้ตาย ถ้าไก่ก๋อยนี่ ยาก ก็บ่ฮู้กัน สีทองเอ๋ นี่นี่สี เริ่ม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 จะไล่ไก่แม่ละ ต้องจับด่วนละเริ่มเริ่มจะชนะไก่แม่ละนะ นี่นะครับผมเนาะ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะนะครับที่อยากนำเสนอว่าเออ เขาเขาเขาถ้าเขาเลี้ยงเองเขาจะสังเกตได้ว่าไก่แต่ละตัวเนี่ย จะมีลักษณะแบบไหนเนาะ นะครับ เนาะ อย่างไก่ตัวนี้นะ ผมสังเกตมาเหมือนแล้วนะครับว่า ดูแลลูกได้ดีขนาดเลยนะครับ มากๆเลยนะครับ ตั้งแต่มันออกมา จากไข่เนาะ ครับผมคลิปนี้นะครับก็ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ ประมาณแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม